ถ้าเป็นทางทางการนะครับ เรามีคำว่า purchase P U R C H A S E แต่ระวังการออกเสียงครับท่านผู้ฟัง เพราะว่ามันเป็น purchase
ไม่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ purchase อย่าไปพูดนะออนุมานะ
ก็พูดได้ยินแต่ก็พูด purchase purchase กันทั้งนั้นน่ะ
No, it's wrong. It's wrong. มันผิดอย่างมหันต์นะครับท่านผู้ฟัง
อ้าวแล้วที่ right พูดยังไงอะ
ที่รักก็คือ purchase
purchase
yeah ไม่มีใครพูด purchase ครับ
อุ้ยประเทศไทยพูดทั้งประเทศ
Okay, well, you know, that's good. I'm happy about that. I'm happy that Thai people <laughs> say purchase. แอนดรูว์ บิ๊กส์
กับดิฉันอรอุมา เกษตรพืชผลค่ะ คุณแอนดรูเดี๋ยวปุ๊กจะพูดคำขึ้นมาคำหนึ่งแล้วคุณแอนดรูช่วยดูให้หน่อยว่า ช่วยเกลาให้หน่อยว่าถ้าเป็นภาษาทางการเนี่ย เราจะใช้คำว่าอะไร ดีไหมคะ
หมายหมายถึงเอาที่แบบไม่ทางการกับทางการ
ปุ๊กเอาแบบไม่ทางการดีกว่า เอาเอาคำที่ทั่วๆไป
Okay, okay, go ahead, let's do it.
เนาะ เนี่ยอย่างเช่นคำว่า ช่วยเหลือเราจะได้ยินคำว่า help me help me
โอเค ทุกสถานการณ์ใช้คำว่า help ยิ่งในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ
yeah
ใช้คำว่า help สิ่งที่สำคัญท่านผู้ฟังนะครับ แล้วก็พูดตามผมด้วย ออกเสียง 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 ออกเสียงให้ชัดนะ
yes
help
help
one more time help
help
มันต้องมี p ตอนท้ายไม่งั้นมันจะเป็น hell ที่แปลว่านรกนะครับ ถ้าคุณยืนตะโกน hell hell อย่างนี้ก็อาจจะมีคนหันมาบอกว่าใช่ใช่ชีวิตนี้นะ
คือไม่เข้ามาช่วยเรานะคะ แต่จะบอกว่านั่นแหละนรกเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะว้ายไม่ได้นะอืม
Help แต่นี่ก็เป็นคำที่ที่ทั่วไปนะครับ ไม่ได้แปลไม่ได้หมายความว่าไม่ทางการ แต่ว่าสำหรับผู้คนที่ทำงานในร้านอาหารหรือขายของหรือ
อ๋อ yeah
อยู่กับลูกค้าเป็นฝรั่งนะครับ มีอีกคำหนึ่งที่อาจจะสำคัญ
ค่ะ คือ
อันนั้นก็คือ assist
assist อ่านว่า as assist หรือว่า assist
assist
ออกอะนะ assist
st
assist
now สิ่ง
assist
A S S I S T ที่สำคัญก็คือวิธีการออกเสียงนะ assist
assist
very good assist
มันไม่ได้อ่านว่า assist หรอครับ เพราะบางทีเราเห็นคำว่า assistant มาจากคำนี้ไม่ใช่
มาจากคำนี้แหละ
แต่เขาออกเสียงเป็น assistant อะ
ก็ก็เขาผิดเขาผิด แต่ว่าผมจะไม่ว่าเขา เพราะว่าผมไม่ใช่คนที่ชอบไปตำหนิ
โอ้ช่างดีงามสูงส่งจริงๆ สุภาพบุรุษท่านนี้ ไม่เหยียบย่ำไม่กระทืบใครซ้ำอย่างเดียว
แต่ในใจก็ด่านะ
งั้นเอาใหม่คำว่าช่วยเหลือภาษาทางการใช้คำว่า
assist
assist โอเค
ผู้ช่วยก็คือ assistant
assistant
ถ้าตอนนี้กำลังออกเสียงเป็น assistant กรุณาลบออกนะครับ เป็น assistant ดีที่สุดครับ
Yeah, I would like to know, do you have a personal assistant at N W B Academy or not?
Uh, everybody is my personal assistant.
Same as me.
But nobody help you when you want. Oh no <laughs>
This is so true. This is so true.
ล้อเล่นเพราะทุกคนเขาก็มีงานของเขาเหมือนกัน
No จริงๆนะเมื่อวานเป็นอย่างนี้ที่โรงเรียนผมเลย
ทำไมคะ
ผมอยากจะให้มีงานนี้มีมีชิ้นงานงานชิ้นหนึ่งที่ต้องทำให้เสร็จ
ค่ะ
ไม่มีใครอยู่เลย Everybody was outside. One person ลาพักร้อน another one was out was at a school, one of our schools. Somebody else was writing something somewhere. Nobody could help me.
What did you do?
I did it myself.
Wow, you were clever. สุดยอดคุณแอนดรูเลยทำงานอะไรคะ
งานสำหรับลูกค้าคนใหม่นะครับที่มาที่อยากจะเข้าไปดูใน
อ๋อ
A B A On Demand ของเรา เออ ไม่แน่นะ เดี๋ยวเรากำลังคิดจะแจกฟรีนะครับ A B A On Demand อาจจะไม่ใช่วันนี้อาทิตย์หน้านะ เราคิดอีกครั้งหนึ่ง
ได้ ได้ได้
เอ่อ tell ในภาษาอังกฤษนะครับ T E L L
ที่แปลว่าบอกเนี่ยนะ
yes
คำเป็นทางการเขาใช้อะไรคะ
inform.
อ๋อ inform.
Absolutely, that's a classic example. I would like to inform you.
Yeah, can you help me uh can you inform me about your country?
Yes, like that, like that. So actually, if you are doing something on stage, like if you are an M C on stage,
Yeah,
you can use this word.
good.
Ladies and gentlemen, I would like to inform you that dinner has started.
Okay, understand.
Anytime you want to use tell, use inform.
เนี่ยปุ๊กอยากจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนอกเรื่องนิดเดียวได้ไหมคุณแอนดรู
ได้ครับ
เมื่อวานก่อนปุ๊กไปเป็นพิธีกรที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นสนุกสนานมากนะปุ๊กก็ว่าปุ๊กสนุกดีพอลงเวทีมามีแขก วี ไอ พี ที่นั่งแถวหน้าก็เดินมาหาปุ๊กแล้วบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้ไปเป็นพิธีกรให้นะเนี่ยแล้วเขาถามปุ๊กว่ารู้ไหมคุณแอนดรูภาษาอังกฤษได้ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ปุ๊กค่ะนึกในใจขอเป็นคู่ได้ไหมคะคู่แอนดรูนะคะ <laughs> คือภาษาอังกฤษถึงขั้นเป็นพิธีกรเราก็ไม่มั่นใจนะ อืม
No, of course you just say yes. You say, yes, I can. Absolutely. You never say no. Never say no to that.
ใช่แต่มีข้อแม้ไง May I have Andrew Biggs to be my partner on the
<laughs> Of course.
on the stage? โอ เค
Of course. Always happy with it.
แต่แสดงว่าคำว่า tell เนี่ยถ้าเป็นทางการก็ใช้คำว่า inform และถ้าเกิดคำว่า
Yeah.
give ล่ะอ่าคำว่าให้อ่ะคุณแอนดรู
มันมันขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ไหนครับ เพราะว่า give ในภาษาอังกฤษก็
อ๋อ
present ก็ได้ครับ
อ๋อเหรอ
I would like to present you with, I would like to give you a gift. I would like to present you with a gift. Um, I would like to provide you with a gift ก็ได้
Yeah.
Present or pre or provide. These two words are very good um, words to use instead of give in English. Yeah, for sure.
Yeah. อืม
Yep. Yeah. Give, provide.
ค่ะ give หรือ provide.
This is a good one. Think about.
Think about คิดถึงอะเหรอที่คิดเกี่ยวกับอะไรงั้นเหรอคะ
No, ถ้าจะพิจารณาอะไรนะ I want to think about that.
อืมผมอยากให้คุณคิดเกี่ยวกับเรื่องนู้นนี้หน่อย
แต่ความจริงแล้วภาษาอังกฤษนะครับมีคำว่า consider C O N S I D E R consider ครับ consider ก็คือพิจารณาแล้วก็ฟังแล้วเป็นทางการมากกว่า to think about something.
Yeah, please wait, please, because now managing director he is uh, consider about this story. I think not more than evening you will get the answer.
Yeah, like that. I will, yes, I'm I I am considering your request. กำลังพิจารณาคำขอ
Yeah.
ขอร้องของคุณนะครับ ก็คือ to consider ครับ Yeah, it's a good word to know.
เป็น ภาษาทางการ
Very good word to know. Yeah.
เขียนได้นะฮะแต่ว่าในกรณีพวกคำว่า help tell give หรือ think about บางทีมันจะเป็นใช้ในการพูดมากกว่าการเขียนอย่างนั้นเหรอคะอ๋อแล้วถ้าเกิดอย่างคำว่า
อืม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  This is a good one. This one.
put off เหรอ
Now คุณออนมาน่าจะรู้จักคำว่า postpone แล้ว
เลื่อนออกไป
Yeah. รู้จักคำว่า cancel ไหม
โอ้อันนั้นยกเลิกเลยครับพี่
Yeah. So these two words are words that we use very often in business when we have to postpone or or if we have to cancel like that.
Yeah.
Now, what's interesting is, and this is very interesting, postpone แปลว่าเลื่อน
Yes sir.
มันเป็นทางการนะครับ cancel ก็คือเลื่อน
ยกเลิก
ยกเลิก
อ่าฮะ
เหมือนกันเป็นทางการนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราจะใช้ภาษาพูด
ค่ะ
postpone ก็มักจะเป็น put off
อืม
cancel ก็คือ call off คุณออนมาลองพูดตามผมเลยนะครับ put off
Yeah. Put off.
ติดกันก็ได้ put off.
Put up.
Ah, put off.
Put up.
Your pronunciation is very good.
My teacher, Mister Andrew Big, you don't know him. Mm. He's a number one English teacher and I am the โอ้สิทธิ์สิทธิ์
Number one student.
Yeah กำลังจะบอกว่าศิษย์เอก
Yes, you absolutely are.
เดี๋ยวถ้าเขาบอกว่าโอ้ศิษย์เอกได้แค่นี้งั้นก็ <laughs> งั้นก็หนาวเลยนะอืม
No. แล้ว cancel ก็คือ call off.
Cough อืม
Call off.
Cough
แต่สิ่งที่จะที่จะทำช่วยเราจำก็คือ k k C กับ C
อ๋อ put off กับ put เออจำง่ายดี
P กับ P
พี พี คู่ พี พี ซี ซี คู่ ซี ซี
So cancel ก็คือ call off.
cancel ก็คือ call off
Yeah, k, k cancel ก็คือ call off. Put postpone ก็คือ put off.
Yeah.
ถามว่ามันแตกต่างกันยังไงครับเอ่อเอ่อ put off กับ call off ก็ไม่ทางการเท่ากับ postpone กับ cancel
อืมอ่ะคราวนี้มาคำที่ไม่เป็นทางการอีกคำหนึ่งคุณแอนดรูผู้อยากรู้คำว่าซื้อ
อันนี้ Oh, well, that's a very good example, actually.
Yeah.
A very good example because we all know the word buy, right? B U Y.
ใช่ซื้อ buy
Buy ก็คือแล้วก็เป็นอีกคำหนึ่งที่ลงท้ายด้วย y ที่เป็น I นะ B U Y yeah buy ครับ
เออสระอา buy แล้วถ้าเป็นทางการล่ะพี่
ถ้าเป็นทางทางการนะครับ เรามีคำว่า purchase P U R C H A S E แต่ระวังการออกเสียงครับท่านผู้ฟัง เพราะว่ามันเป็น purchase
ไม่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ purchase อย่าไปพูดนะออนมานะ
ก็พูดได้ยินแต่ก็พูด purchase purchase กันทั้งนั้นน่ะ
No, it's wrong. It's wrong. มันผิดอย่างมหันต์นะครับท่านผู้ฟัง
อ่ะแล้วที่ right พูดยังไงคะ
ที่รักก็คือ purchase.
Purchase
Yeah, ไม่มีใครพูด purchase ครับ
อุ้ยประเทศไทยพูดทั้งประเทศ
Okay, well, you know, that's good. I'm happy about that. I'm happy that Thai people <laughs> say purchase.
Purchase
แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ต้องออกเสียงเป็น purchase ครับ P U R C H A S E ครับ
Purchase
purchase.
Purchase อื
Yeah,
ม
so so purchase เอ่อในภาษาอังกฤษก็คือทางการสำหรับ buy B U Y ครับ ที่แปลว่าซื้อนั่นเองครับ
แล้วคำว่าขายล่ะคะเซลล์นี่เป็นทางการไหม
Sell ครับ sell ก็ sell S E L L ครับ sell yeah ทางการได้เลยครับทั้งหมดเลย
ทางการ ได้เลยไหม อ๋อ แล้วถ้าเกิดคำว่าทางการอีกคำหนึ่งเอ่ออย่างอย่างถ้าคำว่า ask for
If you ask for something ก็คือขอใช่ไหมครับ ใช้คำว่า
yeah
request.
ถ้าเป็นทางการใช่ไหม
Yeah, request. R E Q U E S T ครับ I would like to request you to shut up.
What is your request? What is your request?
What is
Please tell me.
Yeah, what do you want to ask for? What are you asking for? What is your request? ครับแต่ request มันจะฟังสวยกว่า เพราะกว่านะครับ ทางการมากกว่าครับ
ปุ๊กรู้ละคำว่า request บางทีเราจะได้ยินเวลาเราไปโรงแรมไปต่างห้างห้างสรรพสินค้าหรูๆ
อืมอืม อืมอืม ใช่ใช่
จะถามว่าเอ้ย request เอ่อ what is your request คุณอยากได้อะไร
What is your request exactly?
แต่ถ้าไปร้านขายของชำ what is your ask for
What did you ask for? Yeah. What do you ask for? Yeah.
อ่าอาจจะถามกันง่ายๆ
Yeah.
ไม่ เป็นทางการ
What are you asking for? Yeah.
ใช่
ประมาณนี้แหละ เฮ้ย หมดเวลา มันเร็วมากเลย
เหมือนเวลาคุณแอนดรูไปห้าง
Yes คุณ Charles, thank you for your purchase.
มาไหม
แต่ว่าขอเป็น
อ่าฮะ
purchase นะ ไม่ใช่ purchase ถ้า purchase ลุงแอนดรูจะโมโหมากเลยครับ
Purchase.
แล้วก็ฝรั่งโมโหก็มันน่าเกลียดมากเลย